กุญแจสำคัญในการก้าวพ้นวิกฤตนี้ ทั้งในส่วนบุคคลทั้งในส่วนของประเทศไทยเลยนะครับ เริ่มจากอาจารย์ชัชชาติก่อนแล้วกันครับ
ครับจริงๆแล้ว ผมก็โปรโมทเรื่องความไว้ใจหรือว่า trust economy นะเมื่อผมว่าในแง่ของประเทศชาติก็เป็นตัวหลักก่อนเพราะว่าเป็นตัวที่ drive ผมว่าหัวใจจริงแล้วถ้าเกิดประเทศเนี่ยผมว่าจริงแล้วมีอยู่ 5 ข้อที่ควรจะต้องทำตอนนี้นะครับ ผมว่าเรื่องแรกเลยเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขเนี่ยตาม WHO แนะนำเลย isolate test treat trace แยกตัวตรวจสอบรักษาติดตามเนี่ยต้องทำให้เข้มแข็งต่อเนื่อง มันจะเป็นพื้นฐานเลยว่าเพราะไอ้วิกฤตเนี้มันมาจากโรคโควิดถ้าเกิดโรคโควิดเราเอาไม่อยู่เนี่ยวิกฤตไม่จบนะผมว่าเรื่องการตรวจสอบเรื่องการคัดแยกแล้วก็ติดตามคนป่วยคนผู้เสี่ยงเนี่ยเราต้องทำต่อเนื่องนะครับ อันที่สองที่ว่าในทุกวิกฤตมีโอกาสนะผมว่าวิกฤตเนี่ยมันจะเป็นอย่างวิกฤตโควิดเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นจุดอ่อนของเราอย่างไม่มีความปราณีเลยผมว่าเราจะเห็นว่าจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศไทยคืออะไรผมว่าเราต้องเอาจุดแข็งมาเสริมให้ดีขึ้นจุดอ่อนต้องรีบปรับปรุงจุดแข็งเรื่องสาธารณสุขว่าเราทำได้ค่อนข้างดีจุดอ่อนเพราะว่ามีเรื่องฐานข้อมูลอย่างที่ดร.ณภัทรพูดนะครับผมว่าเนี่ยเรามีปัญหา ฐานข้อมูลที่ผมเจอที่มีปัญหาเยอะสุดคือฐานข้อมูลระดับบุคคลนะ ตอนนี้อย่างคนจน 1,200,000 คนเนี่ยผมว่าเราชอบลงทะเบียนเยอะมากเราลงทะเบียนไม่รู้กี่รอบแต่ผมว่าข้อมูลพวกนี้ถ้าเราสามารถเงินเอาลงไปช่วยได้อย่างรวดเร็ว 5,000 บาทช่วยอาทิตย์นี้กับช่วยอาทิตย์หน้ามันต่างกันเยอะมากแล้วผมว่าฐานข้อมูลเป็นจุดอ่อนเราปรับปรุงได้ไหมระบบสาธารณสุขในระดับเส้นเลือดฝอยปรับปรุงได้ไหมอันที่สองเนี่ยต้องดูจุดอ่อนแข็งแล้วก็ปรับตัวให้ได้ แต่ว่าต้องกำหนดยุทธศาสตร์หลังจากนี้ให้ชัดเจนครับ โดยเฉพาะผมว่าอย่างถ้าผมโปรโมทเรื่อง trust เนี่ยหรือว่าความไว้ใจเนี่ยอย่างน้อยมันควรจะเป็นไอเดียหนึ่งที่การใช้เงิน1ล้านล้าน6แสนล้านเอาไปช่วยคน4แสนล้านมาช่วยในแง่การกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะใช้มาตรฐานหรือว่ามีหลักการอะไรที่จะ รู้ว่า4แสนล้านเนี่ยใช้ไปแล้วได้ประโยชน์จริงไม่ใช่ว่าใช้ไปสร้างสนามบินสร้างถนนเข้าหมู่บ้านสุดท้ายแล้วไม่ได้มีผลกับการพัฒนาหลังจากโควิดหรือว่าสอดคล้องกับความต้องการของโควิดนั่นผมว่ายุทธศาสตร์เชิงรุกต้องชัดว่าเราจะไปทางไหนซึ่งผมว่าคิดว่าเรื่องความไว้ใจหรือว่า trust นี่น่าเป็นส่วนหนึ่งของการเป้าหมายการพัฒนาตัวงบประมาณ 2.19 ล้านล้านที่ลงไปนะครับ อันที่สี่ก็ต้องกระจายอำนาจลงสู่ชุมชนอย่างที่ดร.ณภัทรพูดนะว่าอันนั้นสำคัญเลยครับเพราะว่าเราจะเข้มแข็งเฉพาะเส้นเลือดใหญ่ไม่ได้นั้นเส้นเลือดฝอยต้องเข้มแข็งชุมชนต้องเข้มแข็งด้วยมันถึงจะสามารถสร้างความไว้ใจทั้งระบบเพราะว่าคนทุกคนคือเครื่องจักรในการทำให้เศรษฐกิจไทยเคลื่อนที่ไปได้เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งมันต้องลงไปถึงระดับเส้นเลือดฝอยและสุดท้ายผมคิดว่าข้อ5คือการสื่อสารต้องดีฮะ สื่อสาร จุดแข็งให้ชัดเจน จุดอ่อนปรับปรุงแล้วก็สื่อสารหาความร่วมมือในระดับประเทศให้เข้มแข็งขึ้นผมเชื่อว่าในอนาคตมีความร่วมมือระดับ ระหว่างประเทศ หรือว่าเป็นกลุ่มประเทศย่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวอย่างไรนักท่องเที่ยวที่มามั่นใจว่าเขาไม่ได้มีเชื้อโควิดมาด้วยความตกลงเริ่มกลุ่มเล็กๆก่อน สื่อสารให้ดีแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับคนทั้งโลกผมว่า5 step นะครับเป็นหลักสำคัญที่จะช่วยสร้างให้เรามีความไว้ใจให้คนอื่นเขาไว้ใจเราแล้วเราจะก้าวไปอย่างมั่นคงหลังจากเรื่องโควิดครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์ชัชชาติครับอาจารย์วิรยุทธ์ครับคำถามเดียวกันครับหัวใจสำคัญในการก้าวพ้นวิกฤตนี้นะครับแนะนำเหมือนถ้าในมุมของ
ครับ
แนะนำเพื่อนต่อเพื่อนกับคนไทยด้วยกัน กับประเทศชาติแยกกันนะครับอาจารย์วิรยุทธ์มองว่าอะไรเป็นหัวใจสำคัญครับ
ถ้าในระดับบุคคลนะครับผมคิดว่าก็ ต้อง ยากมากแล้วก็ต้องประคองตัวเองให้อยู่รอดนะครับ ซึ่งยังไงก็หลีกไม่พ้นว่าจะต้องได้รับการช่วยเหลือที่ทั่วถึงจากภาครัฐนะครับเพราะว่าเงินก้อนที่กำลังจะลงมาเนี่ยมันมโหฬารจริงๆมันผมเปรียบเปรยว่ามันเป็นเหมือนเงินก้นถุงของประเทศเราเลยปริมาณมากมโหฬารขนาดนี้ควรจะถูกกระจายเพื่อให้เข้าถึงคนได้มากที่สุดนะครับนอกจากการเยียวยาเกษตรกรกับบุคคลทั่วไปแล้วผมคิดว่าขั้นต่อไป เดือน2เดือนข้างหน้าคือ SME ที่กำลังจะอยู่ไม่รอดอีกเยอะเราจะประคองเขายังไงนะครับดังนั้นระยะสั้นคงเป็นเรื่องนี้ที่เฉพาะหน้ามากๆแล้วก็มีความสำคัญมากๆประคองกันให้อยู่รอดไปได้นะครับในฐานะประเทศไทยนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นนะครับส่วนระยะยาวก็จริงๆอาจารย์ชัชชาติพูดไปครอบคลุมดีมากแล้วนะครับผมคิดว่าสามารถเป็น step ที่นโยบายรัฐบาลสามารถเอาไปคิดต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าผมจะเติมรายละเอียดอีกหน่อยก็คืออาจจะขออนุญาต refer ถึงหนังสือนะครับที่ผมเพิ่งเขียนไปนะครับเศรษฐกิจ3สีเพราะผมคิดว่าผมพยายามมองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสร้างเศรษฐกิจไทยไปทางไหน ผมคิดว่าก็จะมีอยู่3ขาที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับขาแรกก็คือจะทำยังไงกับกำลังแรงงานที่ล้นเหลือและมีแนวโน้มจะตกงานมากขึ้นนะครับก็ผมเสนอให้มุ่งไปสู่เรื่องการจัดการเศรษฐกิจตลาดสีเงินนะครับคือเอาสังคมสูงวัยของประเทศเราเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์สร้างตลาดใหม่แล้วก็กลายเป็นขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศนะครับรวมถึงแรงงานที่จะเข้ามาในภาคของการ care industry นะครับหรืออุตสาหกรรมที่เข้ามาดูแลคนสุขภาพอนามัยเนี่ยควรจะหันมาพูดเรื่องนี้กันจริงจังไหมนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยส่งสัญญาณชัดเจนว่ากำลังจะไปทางไหนคนจะได้ปรับตัวถูกนะครับ ส่วนขาที่2เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องไม่ลืมเรื่องการสร้างมูลค่านะครับเกาะขบวนรถไฟให้ทันนะครับตั้งรับมันจะเป็นตั้งรับเหมือนกับ คุณเอ็มดูบอลนะครับถ้าดูฟุตบอลนะครับผมเปรียบเหมือนกับอย่างทีมลิเวอร์พูลนะครับที่มองว่า ตั้งรับไปด้วยแต่ว่าก็ต้องพร้อมที่จะลุกโต้กลับไปด้วยในตัวนะครับผมคิดว่าท่าทีของประเทศไทยต่อ อุตสาหกรรม tech มันต้องไปทางนี้นะครับคือรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น follower เป็นผู้ใช้เทคโนโลยีแต่ต้องรับให้ถูกแล้วก็พร้อมจะโต้กลับนะครับแล้วก็รู้ว่าจะไปยังไงต่อนะครับซึ่งผมเสนอว่าจะต้องมุ่งไปสู่เทคโนโลยีสีเขียวนะครับเพราะว่า คนอาจจะเห็นว่าทะเลอะไรกลับมาใสสะอาดแต่มันอันนี้จะเป็นสิ่งชั่วคราวความผิดปกติชั่วคราวนะครับถ้าเรากลับมาใช้พลังงานกันเหมือนก่อนหน้าโควิดเนี่ยโลกก็จะกลับมามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกครั้งนะครับแล้วทั่วโลกตอนนี้ก็พูดถึงการใช้เงินลงทุนที่มันจะทำให้สร้างอนาคตที่ดีกับทุกคนจริงๆยังไงซะก็ต้องกลับมาพูดเรื่องพลังงานสะอาดกันอย่างจริงจังรวมถึงเทคโนโลยีที่เป็นสีเขียวนะครับอย่างแบตเตอรี่ที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้นในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของพลังงานดินน้ำ ลมอย่างเดียวนะครับก็จะมีเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆด้วยที่ประเทศไทยเรามีความสามารถระดับหนึ่งแล้วถ้าเราต่อยอดให้ชัดเจนขึ้นเราก็จะมีมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะครับ ข้อที่3ก็คือต้องกลับมามองเรื่อง supply chain โลกให้จริงจังนะครับ SME ของไทยนะครับถ้าไม่นับร้านอาหารที่ประคองตัวอยู่ได้นะครับอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยที่เป็น SME เนี่ยมีแนวโน้มจะซื้อมาขายไปเป็นหลักนะครับซึ่งโควิดเนี่ยสะท้อนให้เห็นแล้วว่าธุรกิจที่ซื้อมาขายไปจะอยู่ไม่รอดแล้วคุณต้องมีความสามารถในการผลิตบางอย่างหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain โลกนะครับผมชอบยกตัวอย่างประเทศไต้หวันนะครับ เวลาโทรศัพท์มือถือที่เราเห็นแข่งกัน 2-3 เจ้าเนี่ยนะครับเขาแข่งกันเราก็อาจจะคิดว่ามาจากจีนหรือมาจากอเมริกาแต่จริงๆไต้หวันเนี่ยสามารถผลิตชิปและผลิตอุปกรณ์สำคัญสำคัญข้างในสร้างมูลค่าเพิ่มเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain การผลิตมือถือในอุตสาหกรรมของโลกได้ผมอยากให้ประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นรู้ตระหนักเลยว่าการซื้อมาขายไปเป็นพ่อค้าอย่างเดียวอยู่ไม่รอดแล้วคุณต้องมีความสามารถในการผลิตบางอย่างนะครับดังนั้นโดยรวมผมก็เลยคิดว่าต้องมีทั้งเศรษฐกิจขาที่ดูดซับกำลังแรงงานในอนาคตนะครับก็คือเน้นเรื่องการเข้าใจสังคมสูงวัยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์มีขาที่เกาะกับมูลค่านะครับพยายามตั้งรับแต่ก็พร้อมที่จะลุกไปในตัวนะครับในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็กลับมาคิดเรื่องการวางประเทศไทยให้อยู่ใน supply chain โลกอย่างจริงจังนะครับเอา SME มาวางจุดยุทธศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ ทั้งหมดทั้งปวงนี้จะเกิดไม่ได้เลยถ้าเกิดรัฐ ไม่มีส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะทำอะไรนะครับประเทศอย่างสิงคโปร์นี่ส่งสัญญาณชัดแล้วว่าหลังจากนี้เราจะมุ่งไปดิจิทัลกันจริงจังแล้วนะถ้าคุณจะลงทุนคุณลงทุนได้เลยเตรียมพร้อมไปทางนี้นะครับประเทศอย่างเยอรมนีบอกว่าจะไปอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมอีกดังนั้นนักลงทุนก็รู้ใช่ไหมครับประชาชนก็รู้คนที่กำลังหางานก็รู้ว่าประเทศเรากำลังจะมุ่งไปทางไหนแต่ของไทยเนี่ยตอนนี้เข้าใจได้ว่าปัญหาเฉพาะหน้ามันหนักหน่วงมากซึ่งก็ต้องทำนะครับแต่ก็ต้องพร้อมที่จะส่งสัญญาณแล้วว่าเราจะเอาไงกันแน่ซึ่งต้องคุยกันหลายภาคส่วนนะครับแต่ก็ต้องได้ข้อสรุปแล้วว่าขั้นต่อไป5ปี10ปีประเทศไทยจะไปทางไหนคนจะได้รู้ปรับตัวถูกทั้งในเชิงอาชีพปัจเจกบุคคลรวมถึงธุรกิจต่างๆครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ
อืม ครับ อืมอาจารย์วีรยุทธ์นิดนึงในใจอาจารย์มี
ครับ
ยุทธศาสตร์ไหนที่ไทยควรจะไปไหมครับเช่นว่าเป็นซอฟต์ถ้าเกิดท่องเที่ยวเราลุยไม่ได้แล้วเช่นไปซอฟต์พาวเวอร์หรือเอาเลยลุยเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งเอเชียในใจคิดว่าไทยเนี่ยเหมาะที่จะเป็นอะไรครับ
ถ้าความเห็นผมนะครับอยากให้เป็นสวรรค์ของผู้สูงวัยครับ ผู้สูงวัยทั่วโลก สามารถมาใช้ชีวิตอยู่ในไทยแล้วรู้สึกปลอดภัยมี trust อย่างที่อาจารย์ชัชชาติพูดถึง
ครับ
แล้วก็บริโภคสิ่งต่างๆนะเพราะอย่าลืมว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยลดลงแน่นอนในอนาคตนะครับแต่ ถ้าไปดูนะครับจังหวัดอย่างภูเก็ตเนี่ย อาศัยนักท่องเที่ยวจากจีนเป็นหลักใช่ไหมครับแต่ถ้าดูจังหวัดอย่างพังงานะครับนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมากแต่ค่าใช้จ่ายต่อหัวสูงกว่าเพราะเขาไปอิงกับนักท่องเที่ยวจากยุโรปที่มีกำลังซื้อสูงกว่าผมคิดว่าในอนาคตเราก็ควรจะมุ่งไปทางนี้นะครับแล้วก็ถ้าเอาสิ่งที่ใกล้ตัวก่อน เราอาจจะสร้างประเทศไทยให้เป็นสวรรค์ของผู้สูงวัยได้ ครับ
ครับผมอ้าวเนี่ยนะครับคือหลักใหญ่ใจความก็คือว่า สมมติเวลาเราจะออกไปทานข้าวถ้าเกิดว่าอยากที่จะเป็น top of mind ว่าเฮ้ย ไก่ย่างมันต้องไปร้านนี้ คนมันถึงจะไปกัน แต่เราต้องโปรโมตตัวเองก่อนว่าฉันเนี่ยทำไก่ย่างประเด็นคือตอนนี้ไทยยังไม่รู้เลยว่าเราไปข้างหน้านั้นเราขายอะไรนะอันนี้ point หลักที่อาจจะฝากเป็นการบ้านเอาไว้ดร.ณภัทรครับคำถามเดียวกันครับผมกุญแจสำคัญในการก้าวพ้นวิกฤตนี้ในมุมมองของดร.ณภัทรเรื่องอะไรครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆกันครับผมจริงผมมีมุมมองหลักประมาณ2มุมครับ อันดับแรกเลยที่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้แบบไประยะไกลครับคือเปิดเมืองยังไงครับให้ปลอดภัยนะฮะเพราะว่าเรายังลืมไม่ได้นะครับจริงๆผมเกือบลืมตัวแล้วนะนึกว่าทุกอย่างกลับมาปกติแล้วหลังจากที่ คนเดินทางกลับมาแล้วผมเผ้าดูดีขึ้นนะฮะปัจจุบัน จริงๆแล้วยังไม่พ้นนะครับวิกฤตนี้แล้วก็ผมคิดว่าโจทย์การเปิดเมืองอย่างมีศิลปะนะฮะ การเริ่ม economic activity ให้ดีและไม่เกิดการระบาดหลายระลอกตามมาเนี่ย ไม่ง่ายและ solution จริงๆเนี่ยทางออกในต่างประเทศบางอันก็ยังเว้งๆอยู่นะครับจริงๆแล้วมันมีคำตอบในเชิงเทคโนโลยีบางอันเช่นการทำ contact tracing ครับดูว่าใครไปไหนมาใครเคยไปสุงสิงกับใคร แล้วในหลายที่มันไม่ work นะครับในเชิงที่ว่าไม่ได้ adoption คนไม่ดาวน์โหลดหรือว่าคนต่อต้านนะครับ ไม่ง่ายนะครับจริงๆเนี่ยทางออกตรงจุดนี้ผมมองว่าก็ยังต้องใช้เทคโนโลยีนะฮะถ้าจะเอาจริงๆนะครับในระหว่างที่ต้องรอวัคซีน ซึ่งจริงๆเรามีทางเลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเพราะว่าในเมืองไทยจริงๆเนี่ยมีผู้เล่นหลายหลายผู้เล่นไม่ว่าจะเป็น telecom นะครับบริษัท Startup GPS Healthcare Startup Healthcare บางอันที่ผมทำด้วยก็สามารถวัดเรื่องความเสี่ยงเรื่องโควิดนะครับ โดยที่ยังไม่ต้อง test นะครับมันไม่มีทางวัดได้แม่นเท่าเวลาไป test จริงแต่อย่างน้อยมันไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับดูแค่เรื่องอากาศนะแล้วมันก็ automated นะครับแต่กระนั้นก็ตามเนี่ยผมคิดว่าจะเปิดเมืองไงให้ปลอดภัยเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือ การทำงานอย่างเป็นปึกแผ่นระหว่างทีมเศรษฐกิจแล้วก็ทีมสาธารณสุขครับเพราะว่า เราไม่สามารถณจุดนี้นะครับคือตอนนี้เรายังรู้สึกโอเคอยู่แต่ว่าถ้าไปดูจำนวนเตียงจำนวนห้องนะครับแล้วก็อุปกรณ์และจำนวนหมอนะฮะ เรารับได้ไม่เยอะนะครับโดยเฉพาะบางจังหวัดเนี่ย ผมว่ามีเคสเพิ่มกว่าที่เราเห็นมากกว่านี้อีกนิดเดียวเนี่ยผมว่ามันก็เต็มแล้ว ซึ่ง เราต้องพยายามไม่ให้เกิดถึงจุดนั้นนะฮะ การร่วมมือกันระหว่างทีมเศรษฐกิจกับทีมสาธารณสุขเนี่ยจำเป็นมากและจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้แข็งแกร่งด้านนี้นะครับการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรภาครัฐที่ไม่เคยทำด้วยกันมาก่อนนะครับอยู่ดีๆต้องกลับมาทำด้วยกันเนี่ยเราต้อง ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันให้ขี่จักรยานแล้วขามันไปพร้อมกันนะครับ ทำไงให้ไม่ขัดกันเองนะครับอันนั้นสำคัญนะครับส่วนประเด็นที่2นะครับคือภาครัฐหลังจากนี้จะวางตัวยังไงครับเพราะว่า ผมมองว่ามันไม่ง่ายเลยนะฮะหลายๆอย่างนะครับผมมีอยู่3 re ครับ rebound นะกับ reskill แล้วก็ reverse rebound คือจะ rebound industry ที่กำลัง ล้มอยู่ยังไงนะครับผมวันนี้เราคุยเรื่องการท่องเที่ยวเยอะนะเพราะว่าผมว่าเป็นอันที่น่าเป็นห่วงมากนะฮะว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่นะฮะ ขนาดการท่องเที่ยวที่ agile นะครับอย่าง Airbnb ยังต้องตัดรีดออกนะครับ การท่องเที่ยวที่ไม่ agile นะครับที่ปรับยากเช่น skill อย่างมัคคุเทศก์อย่างเงี้ยครับ จะต้องทำอะไรถึงจะยังอยู่รอดนะครับ tourism เนี่ยผมคิดว่าผมอยากเห็นนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ย จะเอายังไงครับ เราอยากทำให้เป็น local แบบเหมือนเราไปเที่ยวบางประเทศที่เขาแบบโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไปเลยไหมทำได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมเชียร์นะฮะผมไม่แน่ใจว่าจะยากง่ายแค่ไหน แต่ผมคิดว่ามันจะทำให้หลายๆที่มีเสน่ห์นะครับจริงๆมันมีเสน่ห์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนมันยังไม่ได้ไปเห็นว่ามันน่าไปเที่ยวนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเรากระจุกเกินครับถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยมีการกระจายนะครับเป็นการไปท่องเที่ยวหลายๆที่กันเองเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันต้องเดิมพันกับความเชื่ออย่างที่ท่านชัชชาติพูดว่ามันต้องมี trust base นะครับอันนี้ผมคิดว่า ภาครัฐเองอาจจะต้องเชื่อใจ ตำบลท้องที่ที่ decentralize ออกไปเนี่ยให้เขาไปตัดสินใจเองของเขาได้บ้างว่าเขาอยากทำอะไรนะครับอันที่สองก็คือ reskill นะครับจะ reskill คนยังไงนะครับที่โดนกระทบหนักนะฮะและ industry อาจจะไม่กลับมาอีกเลยหรืออีก จนเขาเกษียณอาจจะไม่กลับมาอย่างเงี้ยครับเราจะต้องทำมันยังไงนะครับสุดท้ายก็คือ reverse ครับ reverse อันนี้คือ reverse globalization นะครับอย่างที่อาจารย์วีรยุทธ์พูดก็คือว่า มันมีเทรนด์ที่จะต้องกลับมาเป็น self sufficiency ก็คือต้องพึ่งพาตัวเองเยอะขึ้นมีความกดดันว่ารัฐ อาจจะต้องเปลี่ยน factor of production บางอย่างในการผลิตนะฮะเพื่อให้มันสอดคล้องให้มันปลอดภัยขึ้นนะครับ อย่าง tourism อย่างการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับชัดครับว่าการผลิตบริการอันนี้ครับ เพื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเดิมพันกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเกินไป อันนี้เป็นบทเรียนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย การแทรกแซงของภาครัฐเนี่ย ผมคิดว่าเป็น challenge อันหลักเลยเหมือนกันว่า จะทำยังไงเพราะว่า เศรษฐกิจหลายๆประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับจะ ไม่ได้คุ้นกับการแทรกแซงขนาดนี้ถ้าไปถามรัสเซียเมืองจีนเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างคุ้นนะครับแต่คือบางประเทศเนี่ย ไม่ได้แทรกแซงแบบลึก มานานแล้วนะครับและไม่แน่ใจด้วยว่าจะแทรกแซงได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากไว้2ประเด็นนี้ครับคือ1คือเปิดเมืองยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็ที่2คือภาครัฐ จะต้องวางตัวยังไงนะครับใน3ประเด็นที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับขอบคุณครับคุณเอม
ครับผมขอบคุณอาจารย์ณภัทรนะครับปิดท้ายขอคนละ1นาทีแล้วกันนะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกกับประชาชนทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมครับเผื่อมีอะไรที่ พูดคุยกันมาสักประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วอยากจะแลกเปลี่ยนครับอาจารย์ชัชชาติก่อนเลยครับ
ครับก็ขอผมว่าก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับผมว่าวิกฤตผลนี้มันก็เป็นวิกฤตที่รุนแรงแต่ผมว่าก็มีเรื่องดีๆของประเทศไทยอยู่เรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อเราก็ไม่ได้เยอะเรายังดีกว่าหลายๆประเทศในโลกผมว่าเรายังมีจุดแข็งแล้วก็ผมคิดว่าอนาคตมันค่อยๆไปฮะมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคาดไว้เราเตรียมตัวไว้แต่ว่าผมว่าเราไปทีละ step สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปเหมือนทุกเรื่องในชีวิตนะไม่ว่ามันจะสุขหรือมันทุกข์ ก็ขอให้ดูแลซึ่งกันและกันให้เข้มแข็งขึ้นครับผมว่าหัวใจคือว่า จุดที่ผมเห็นที่ผมดีใจมากช่วง2 เดือนนี้ผมว่าเราเป็นประเทศที่มีน้ำใจต่อกันมากนะผมว่าเรามีน้ำใจที่ไม่ขาดแคลน เพียงแต่ว่ากระจายไงลงไปให้ถึงคนที่ต้องการจริงๆว่าเรามีจุดแข็งเยอะผมว่าเราจะผ่านจุดนี้ไปได้ก็ช่วยกันแล้วก็ผมว่าค่อยๆดูทีละขั้นอย่าไปกังวลมากเกินไป แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆมันอาจจะไม่ได้แย่มากอย่างที่เราคิดเอาจุดแข็งที่เรามีแล้วก็ร่วมกันเดินผ่านมันไปครับ ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ชัชชาตินะครับเชิญดร.วีระยุทธครับ
เมื่อวานเนี่ยครับผมขับรถออกไปคุยงานข้างนอกเนี่ยมีเรื่องสะเทือนใจมากคือผมรถติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เห็นรถ sport car คันหนึ่งนะครับเขา เลื่อนกระจกลงมาแล้วเขาก็หยิบเงินให้ แล้วก็คนขายพวงมาลัยรวมถึงคนที่เป็นอาจจะเป็นคนเร่ร่อนที่อยู่ถนนแถวนั้นนะครับก็ทิ้งของทิ้งพวงมาลัยวิ่งข้ามฝ่าไฟแดง มารับเงิน จากรถคันนั้น เป็นภาพที่ผมสะเทือนใจมากว่า โอ้โหประเทศเรา มาถึงจุดนี้แล้ว แล้วก็ไม่อยากเห็นมันเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับอยากให้ทุกคน ช่วยกัน ว่ากระตุ้นภาครัฐหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่าเราจะกำลังจะใช้เงินมหาศาลเรามีเงินมากพอที่จะช่วยให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับไม่อยากให้ต้องถึงกับ คือมันมีกรณีศึกษาในประเทศอื่นๆที่เผชิญวิกฤตอย่างนี้ แล้วเปลี่ยนประเทศไปเลยความเหลื่อมล้ำมากขึ้นนะครับอย่างในฟิลิปปินส์บางช่วงอย่างเงี้ยสุดท้ายคนรวยคนจนต้องแยกหมู่บ้านสร้างกำแพงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือในแอฟริกานะครับ ไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นและภาครัฐจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ความเหลื่อมล้ำในช่วงเวลานี้ ไม่เยอะเกินไปไม่เดือดร้อนกันมากเกินไปครับ
ครับผมเนี่ยนะครับก็ หวังว่า ทุกคนจะสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเองนะครับ อาจารย์ณภัทรครับปิดท้ายครับผม
ได้ครับก็จริงอย่างที่อาจารย์วีรยุทธ์พูดเลยครับผมคิดว่าวิกฤตนี้หนักหนาจริงนะครับแต่ สมมุติมีคนเขาบอกกันใช่ไหมฮะว่า GDP มันจะลดแบบติดลบแบบสุดๆไปเลยนะฮะ กันนั้นก็ตามนะครับถ้าแบ่งเบาความเจ็บปวดนี้กันให้มันเท่าๆกันเนี่ยครับ มันไม่เท่าไหร่นะครับถ้าแบ่งกันเท่ากันจริงๆนะฮะ คือมันพอไหวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า มันต้องอาศัยความรักกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ความร่วมมือกัน ระหว่าง นะครับคนที่ทั้งที่รู้จักกันและไม่รู้จัก ที่ผ่านมาเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะผมประทับใจมากที่ ได้รู้จักกับหลายๆท่านที่กรมควบคุมโรคเอ่ยสสคเอ่ยนะครับกับพี่ๆทั้งหลายที่ผมเองก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับแต่ว่าเข้ามาทำงานนะครับร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตนี้นะครับรู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็จริงๆผมคิดว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับภาคสนามเลยครับที่ช่วยให้มันไม่แย่ไปกว่านี้นะครับเพราะว่าจากที่เราดูข่าวต่างประเทศ มันแย่ได้กว่านี้เยอะมากนะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งหลายนะครับที่เสี่ยงชีวิตช่วยคนไทยทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ผู้ที่ประสบโรคโควิดครับเพราะว่าถ้าเกิดโรคโควิดระเบิดกว่านี้ เราก็จะเจ็บด้านเศรษฐกิจยาวกว่านี้อีกนะครับต้องขอบคุณจริงครับ
ครับผมอ้าวเนี่ยนะครับและขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ